อุบัติเหตุ
ค่ะบ่อยบ่อยมากค่ะแบบจะชนกันอ่ะแบบ
อ๋อความหมาย
เส้นยาวเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มาบรรจบ
ต้องเพิ่มสัญญาณชะลอความเร็วครับแสงสี ผู้ว่าการจังหวัดท่านวัฒนา พุฒิชาติก็ได้มอบหมายทางหัวหน้ากพนะครับ ได้มาดูจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งในพื้นที่ซึ่งเกิดบ่อยๆบริเวณของตำบลโคกตาล บริเวณตำบลตึกชูอำเภอภูสิงห์เนี่ยบริเวณถนนของทางหลวงชนบทสก4026จุดนี้เป็นจุดเสี่ยงซึ่งจากท่านผู้ว่าได้สั่งการให้ทางหลวงชนบทแล้วได้ว่า ระยะเร่งด่วนให้มีการทำป้ายแจ้งเตือนชะลอความเร็ว30 กิโลเมตรหรือ50 กิโลเมตรในทั้ง4ด้าน4ทิศ2ก็ติดตั้ง ชะลอความเร็วแล้วก็ติดตัว สัญญาณ road stop นะครับซึ่งเป็นไฟสัญญาณระหว่างเส้นทางเนี่ยติดเป็นแนวกลางให้รู้ว่านี่คือเส้นแยก นะครับตัวนี้จะแก้ปัญหาในเร่งด่วนส่วนระยะยาว ทางหลวงชนบทก็ได้บรรจุในแผนเพื่อจะปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้มีมาตรฐานความปลอดภัยมากขึ้น ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ท่านผู้ว่าห่วงใยพี่น้องเพราะว่าจากล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงจุดนี้ก็มีเกิดขึ้นเวลาประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาจากทางแยกนี่ มา ตัดหน้ากระชั้นชิดกับรถตู้แล้วก็เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้